Happy birthday
อันนี้เป่าเค้กที่ยกเค้กมาป่ะ
เป่าเค้กยกเค้กเพี้ยงเพี้ยงเลย เพี้ยงเพี้ยงยกขึ้นดิยกขึ้นนี้เพี้ยง
Happy birthday
เพี้ยง เพี้ยงเงี้ยอ้าว Happy birthday
Happy birthday อยากจะพีททำไม
เออ ไหนแล้วไปไหนครึ่งแล้วพริกนะ
กินพริกที่กินพริกได้ไหม
ไม่เอาต่อกันต่อกัน ต่อพริกต่อพริกอันนั้นมันอะไรคืออะไร ฮะ
แฮมเบอร์เกอร์
เกอร์
กินได้ไหมกินได้ไหมกินดิลองกินดิอร่อยไหม
เอาเขียงที่วางใส่เขียงดิ
โอ้ หั่นหอมใหญ่ได้ด้วย
ไหนแล้วมะเขือเทศไปไหนชิ้นหนึ่งนี่ไง
นี่อ่ะ
อ่ะ เอาหั่นหั่นหั่น
มะเขือเทศลูก
หั่นแครอท
นี่อ่ะ
ไหนข้าวโพดอะลูก ไหนข้าวโพดอะอ๋อนั่นข้าวโพดใช่ไหม อันไหนพริกอะ
นู่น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 
พริกล่ะ
หานู่น นี่ข้าวโพด
พริกแล้วลูกพริกอยู่ไหน ไหนพริกอะลูก ในตะกร้านี่ไง
Happy birthday นี่
ชุดนี้มาตอนเช้า
อืม
ชุดเครื่องมาส่ง
อันไหนพริกลองหยิบให้แม่ดูดิ
กิน กินขนมปัง
Happy birthday นั่งใหม่ดิน้ำเพชร
สับปะรด
น้ำเพชรนั่งใหม่ดิ
นั่งดีๆ
นั่งดีๆ นั่งแบบนี้มันมันห่างเกินไปลูก
นี่นั่งอย่างนี้ดิ นั่งอย่างนี้เออ
อ๋อ หนูหั่นข้าวโพดสิลูก ใส่เขียงนั่นแหละ หั่นข้าวโพดทำอะไรจ๊ะ
เอานี่หัวแครอท
แครอท
อันไหนมะมะเขือเทศอะ
อันนี้แครอทอันนี้แครอท
อันนี้แครอทอันนี้
นู่นหลานพูดอะถูกแล้วแม่ อันนั้นนะแครอท
เออเนี่ยแครอท นี่ไปไหนซิกนะฟักทองอ่ะ ฟักทองไม่ใช่ฟักทอง
โอ
เอ้อ
อันไหนหอมใหญ่อะลูก หอมใหญ่อันไหน
นี่
หอมใหญ่อันไหน อันไหนแครอทลองหยิบให้แม่ดูดิ
ไหนแครอทอันไหนอันไหนแครอทไหน
อันไหนอะแครอทอะ
นี่ไง
อ๋ออันนั้นใช่ไหม
ไอ้ชีดอก
อ๋อแครอทไหนฟักทองอะลูก
อันไหนฟักทอง อ่ะฟักทองไปไหนซีกหนึ่ง
ฟักทองอันไหนอะ
ฟักทองไปไหนซีกหนึ่ง ไม่เห็น
นี่พริกไง
อ๋อไหนพริกก็ลองลองลองยกให้แม่ดูดิ
อันนี้เห็ด
อันไหนพริกลูก
นี่พริกอยู่ไง
หยิบหยิบให้แม่
ไหนไหนไหนหยิบให้แม่ดูสิ แม่ไม่เคยเห็นพริกเลยอะ
พริก
อ๋อนี่เหรอที่เขาเรียกว่าพริกอะ
พริกใหญ่
เนี่ย
เผ็ดไหม
น้ำมัน
ไหนสับปะรด
น้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำแก้วน้ำนี่เอาแก้วน้ำนี่
โอ้ยเผ็ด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 โอ้ยกินน้ำกิน สับปะรดอันไหน
ฮะ
สับปะรดอันไหนจ๊ะ
คารถเนี่ย
ไหนสับปะรดอะ
นู่นนู่นปลูกอยู่นู่น
ไหนไหนสับปะรดอยู่ไหนอีก
นี่ซีกหนึ่งเอ้า
น้ำมันหัวไชเท้า ทำอะไรทาแก้มเหรอ เพชรชอบแต่ แม่ครัวทำอะไรกินวันเนี้ย
เฮ้ย
ทำอะไรจ๊ะ
แม่นอน
อยากอยากอยากกินสุกี้จังเลย
เดี๋ยว
สุกี้ชามหนึ่ง
ที่ไหน ว่า ฉันนอนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีอ้วนแน่
หั่นอะไรคะ
แม่ว่าเก็บมาไม่หมดเลยอยู่บนข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้ ก็เห็นสองสี่ชิ้นนะ
นี่
ไหนฟักทองอ่ะอันไหนฟักทองอ่ะ
ต้องไม่มี
มีสิลูกฟักทองมีสิอยู่ไหน
นี่นี่
ตอนหนูใหญ่
หนูมาหยิบสิ
นี่
มาหยิบฟักทองสิ
เอาฟักทองอันไหน
อันไหนฟักทองหยิบขึ้นมาให้แม่ดู
ทองอันไหน
บัวนี่
ไม่ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่
ฟักทอง
ไอ้
อันนี้ฟักทอง แล้วอะไรเนี่ย
ไหนดู
อะไรเนี่ยชมพู่
พริกหยวกไงแม่
พริกหยวก
พริกใหญ่ไง
เนี่ยเนี่ยอันนี้ไม่เห็นนะสองอันแล้วฟักทองคนละซีก
ใครซื้อมาให้หนู น้ำเพชร น้ำเพชรเอาแต่เล่นนะแม่ถามไม่คุยกับแม่เลยใครซื้อมาให้ โอ้ย ดูนั่งขัดสมาธิ
อ้าวแครอทไปไหนเนี่ย
แครอทไปไหนละหนูหาสิลูก
แครอท
อันไหนแครอทอะ แครอทไปไหนเนาะทีเนี้ย แครอทไปไหนเนาะ
นี่อ่ะ
ไอ้นั่นอันนั้น
อันนั้นหัวไชเท้าไม่ใช่แครอท
นี่นี่นี่
อันนี้
นี่นี่
จ้ะหัวไชเท้า
นี่แครอท
โอ้นี่ไงแครอทอะใช่ไหม
ใช่งั้น
ใช่ไหม
โอ้ย
นี่นี่แครอทอยู่นี่
น้ำมูกไหลอะ น้ำมูกไหล เช็ดมูกเช็ดเช็ดมูกหน่อยอย่าไปเลียสิลูกเช็ดเอา เป็นหวัด